ฮัลโหล what's up วันนี้เราก็จะมาไปฆ่าเพื่อนข้างบ้าน มันมาทำร้ายผมก่อน ก็กำลังเตรียมปืน ดูปืนก่อนโอเค สุดมันก็น่าจะมาถึง100นะ แต่ดู <laughs> 100ผมก็จะไปเอาปืน AK 17มา ก็เป็นคนที่ชอบเล่น AK เนี่ย ไม่ใช่ผมจะไปแก้แค้น เพื่อนผมจะขับรถไปแก้แค้น ขับรถไปฆ่ามัน เพราะว่าไม่ฆ่าในบ้านนะ เล่นไทยแลนด์ เดี๋ยวรถธงเป็นอัน ผมสร้างหมดเลย ดู ดู ดูไม่เชื่อ หลังนั่นก็เสร็จแล้ว เยอะลืมใส่อันนี้ อันนี้ผมก็มี ให้ง่ายจิบจิบน้ำจิ้มโคตร นี่ห้องใต้ดินของผม นี่ ใช้อันนี้ดีกว่า ดีฮะ นี่คือชุดดำน้ำบวก20ทั้งเอาไว้ว่ายน้ำ นี่คือปืนกลนี่คือปืนอันนี้ ก็คือ AK ก็ปืนเอ้ยนี่หนังสือเอาไว้ ตอนกลางคืนแน่นอน เริ่มร้อย จะดึกจังเริ่มดึกแล้ว โอเค แล้ว โอ้โหรถคันดำ ร้อยแต่โอ้โห เฮ้ย คือในหมู่บ้านนี้ บ้านอันนี้กันหมดเลย ก็ไปที่สายเซิร์ฟ สายเซิร์ฟ โอ้โหคันดิฟด้วย รถตึ๊บไปตึ๊บมาได้ไง เป็นบ้าอะไรของมัน ไปเถอะ โอ้โหรถอย่างซิ่ง รถซิ่งไทยแลนด์ครับ โอ้โหแคนดิฟด้วย โอ้โหเครื่องอย่างแรงเลย โอ้โห ล้มสิ เอา ถูกครับพลิกกลับไปขี่ได้ต่อ บ้าเกินไป โอ้โห อย่างซิ่ง ป๊อปอายดีใจ เมื่อตรงอะไรวะ นี่ผมมาฆ่าคนนี้ดีกว่า อ่อนเลย โอ้ย โอ้ย รถเป็นบ้าอะไร ร้อยมัน ไม่มีปืนด้วย โอ้ อะไรฮะ ซิ่งไหม ไกลกระไรกับเขานี่มึง เอา เขา หนูไม่ได้อ้วนนะจ๊ะ คือเขาติดบ้านกันนะ ไม่ให้เข้า ตายเนี่ย อย่างเงี้ย จะพุ่งจนตายเลย โอ้โห รถเป็นไรเนี่ย อย่างซิ่ง ก็จะไปจุด เฮ้ย ยกหู นี่ มีการดริฟต์ด้วย รถมันอย่างซิ่ง มันไม่มี เรียบร้อย หยุดสิ ธง ประเทศไทยเหนือทุกเอกไม่ใช่ Yes ประเทศไทยเป็นผู้ชนะ ผมจะลองไปสำรวจป้อมดู เกลียดเกาะนั่น แอบยิงลงไป เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย ไม่ อุ้ย ไปออกเกมด้วย แล้วผมหลงทางมั้ยเนี่ย นั่นแหละ คนที่ขี้หลง หลงจริงๆ เออ โอ้โห รถยกล้อไง อ่ะ เจอละ เจอละ นี่ โอ้โห จังซิ่ง แล้วรถเก่ง เก่งจากสไลเดอร์ ฮะ เจออีกแล้ว ก็ใกล้บ้านหมดเลยนะ เฮ้ย คน กลับ ก็เปลกเนี่ย คล้ายๆ เขาเล่นกัน บ้านผมก็ติดไม่เข้า ผมเพนเอาเข้ามาไม่ได้ ผมว่าไปเล่นด่านนี้ เกลียดเล่นด่านนี้ มัน คือ ทุกคนให้ผมเล่นด่านอะไร ป๊อปอายกิน โอ้ลิเข้ากินกับผมด้วย ก็งั้นขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ